สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับก๊อฟ JJ บ้านมือสองครับวันนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษา 16 นะครับภายในซอยกันตนา อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับถนนด้านหน้านะครับก็จะเป็นถนนกาญจนาภิเษกนะครับและหลังนี้นะครับเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นขนาดเนื้อที่ 18 ตารางวานะครับฟังก์ชันของเขา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวและ 1 ห้องรับแขกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวบ้านกันเลยนะครับ เริ่มจากหน้าบ้านกันเลยนะครับตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนนะครับรั้วให้ใหม่เลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับทำสีใหม่เรียบร้อยนะครับ ในด้านหน้าเนี่ยเราทำการปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่เลยนะครับตรงนี้ก็สามารถจอดรถในบ้านได้1คันนะครับ ด้านหลังที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะมีประตูนะครับสำหรับขนของได้อีก1บานนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่หน้าบ้านนะครับเป็นลานทำเป็นจุดที่นั่งเล่นได้นะครับแล้วก็นั่งพักยามเย็นได้นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับก็ทำการเปลี่ยนนะครับประตูนะครับเป็นบานสไลด์แบบนี้นะครับกว้างๆแสงรับแสงได้ดีเลยนะครับ กว้างๆแบบนี้เลย พอเข้ามาถึงด้านในตัวบ้านนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นโถงนะครับของชั้นล่างนะครับกว้างแบบนี้เลยกว้างมากเลยนะครับนั่นเนี้ย โถงกว้างๆเลยนะครับบ้านหลังนี้นะก็ด้านล่างเนี่ยพื้นทำการตกแต่งด้วยพื้นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับขนาด60 x 60นะครับ ตัวบ้านนะครับเราทาด้วยสีขาวนะครับก็ให้ความสว่างกับตัวบ้านนะครับแล้วก็บ้านดูมีมิติกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยครับและก็ด้านบนนะครับเราแต่งเป็นโคมไฟสวยๆให้แบบนี้เลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เคาน์เตอร์พักอาหารนะครับที่สามารถส่งกับข้าวนะครับทำเสร็จส่งกับข้าวกันบริเวณจุดนี้ได้เลยนะครับเข้าออกได้เลยครัวด้านหลังนะครับต่อเติมเพิ่มเติมแบบนี้นะครับพื้นก็ทำการปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่เลยนะครับแล้วก็ในห้องครัวเนี่ยเราทำเคาน์เตอร์นะครับเป็นเคาน์เตอร์เตรียมอาหารไว้ให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้เลยเป็น L shape นะครับแล้วก็ติดตั้งอ่างล้างจานให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราทำเป็นประตูช่องเก็บของไปให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับเขาก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ซักล้างนะครับก็สามารถตั้งตู้เย็นตั้งเครื่องซักผ้าปั๊มน้ำแท้งน้ำในจุดนี้ได้เลยนะครับอีกห้องนึงนะครับในส่วนของ ชั้นล่างเนี่ยก็จะมีเป็นห้องน้ำนะครับที่ ทำการเปลี่ยนกระเบื้องแล้วก็สุขภัณฑ์ ทั้งหมดให้ใหม่เลยนะครับแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็มาดูด้านบนกันต่อเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยก็ตรงนี้จะเป็นบันไดนะครับทางขึ้นก็จะมีชานพักนะครับจำนวน2ตำแหน่งด้วยกันนะครับพื้นเป็นพื้นไม้นะครับตรงนี้ก็แข็งแรงนะครับทาสีใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้เลยตรงนี้มีชั้นพักอีกหนึ่งจุดนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีด้วยกัน 3 ห้องนอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชานพักด้านหน้านะครับ ก็ชั้นบนเนี่ยก็จะปูกระเบื้องเป็นแกรนิโต้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ขนาด 60 คูณ 60 นะครับ มาดูห้องแรกกันเลยครับ ห้องแรกนี้ครับ ห้องนี้จะเป็นห้องด้านหน้านะครับซึ่งเป็นห้องใหญ่ที่สุดของตัวบ้านนะครับ เนื้อที่เขาก็ประมาณ 12 ตารางเมตรได้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างให้ด้านหน้านะครับ ก็บานใหญ่นะครับ รับลมได้ดีเลยนะครับ ตัวห้องก็ทาเป็นสีขาวให้นะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็ห้องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าเช่นกันนะครับ แบบนี้นะ ห้องนี้ก็เนื้อที่ก็ประมาณ 10 ตารางเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีหน้าต่างเปิดเป็นบานสไลด์ให้แบบนี้นะครับ รับลมถ่ายเทได้ดีเลยครับ แสงส่องเข้ามาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งห้องนะครับ จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นห้องนี้นะครับ ก็ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนที่3นะครับ ก็เนื้อที่ก็ประมาณ 10 ตารางเมตรนะครับ ตัวห้องนะ ก็มีหน้าต่างให้ด้านหลังแบบนี้เช่นกันนะครับ ก็อากาศถ่ายเทได้ดีครับ รับแสงได้ดีเลย เป็นหน้าต่างบานใหญ่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะครับ โครงการนี้นะครับ ห้องน้ำของเขาก็นี่ครับผมอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะทำการเปลี่ยน สุขภัณฑ์แล้วก็เปลี่ยนพื้นกระเบื้องนะครับ ที่เป็นในส่วนของพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องในส่วนของผนังให้ด้วยนะครับ อันนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับผม แล้วก็ประตูนะครับ ตรงนี้ก็ เราทำการ ติดตั้งเป็นประตูมีลายแบบนี้นะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านมากยิ่งขึ้นนะครับ และบ้านหลังนี้นะครับอยู่ภายในหมู่บ้านพฤกษา 16 ครับ ภายในซอยกันตนานะครับ ถนนกาญจนาภิเษกอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ ราคาขายอยู่ที่ 1,690,000 บาทนะครับ เนื้อที่ขนาด 18 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว พร้อมเคาน์เตอร์นะครับ เตรียมอาหารแล้วก็ 1 ห้องรับแขกและอีก 1 ที่จอดรถภายในตัวบ้านนะครับ สนใจบ้านหลังนี้นะครับ โทรหากอฟได้ที่หมายเลข 094-429-5292 ครับ หรือสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับ โดยคลิกจากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ต้องการบ้านนะครับ อยากได้บ้านปรึกษาเคสไฟแนนซ์นะครับ โทรหากอฟได้เลยครับ อยากได้บ้านโทรหาเราครับ เจเจบ้านมือสองครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ